สวัสดีครับ ขอต้อนรับชมเข้าสู่รายการ Queens'Story นะครับ เช่นเคยคุณผู้ชมนะครับเจอกันเป็นประจำกับการพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับเวทีวงการประกวดวงการนางงามนะครับ แต่ที่สำคัญเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีกูรูชื่อดังนะครับ ขอต้อนรับพี่หนุ่มนันนภัทรครับ สวัสดีครับพี่หนุ่ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับเรื่องราวในรายการของเรานะครับ เราก็จะมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับเวทีการประกวดนางสาวไทย แต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเวทีการประกวดนางสาวไทยเนี่ยมีนางสาวไทยเนี่ยที่เป็นคุณหมอเนี่ยกี่คน
อ่า
แล้วก็สำหรับช่วงนี้คุณผู้ชมนะครับเป็นช่วงที่หลายๆคนรอคอยมากๆเลยสำหรับรายการ
อืม
Queens'Story ของเรานะครับสำหรับช่วงรู้หรือไม่
รู้หรือไม่ว่าวงการนางงามไทยมีแพทย์หญิงถึง3คน
ครับ 3 คนด้วยกัน
3 คนค่ะหมอคุงอ่า
เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเลยนะครับสำหรับวงการการประกวดนางงามหรือเวทีนางสาวไทยนะครับที่มีแพทย์หญิงถึง3คนนะครับและที่สำคัญเลยเริ่มต้นกันที่คนแรกเลยพี่หนุ่มหมอเบิร์ตอภิสมัยศรีรังสรรค์
อ่า อ่าก่อนจะไปถึงหมอเบิร์ตอภิสมัยศรีรังสรรค์พี่ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนหมอคุงการประกวดนางงามโดยทั่วๆไปเนาะโดยทั่วๆไปเลยเนี่ยจะกำหนดอายุไว้ที่ประมาณ10เท่าไหร่18ถึง 25เป็นหลักเนาะ
ครับ 18 ครับ
ก็จะเป็นนักศึกษาโดยมากก็เป็นนักศึกษาเป็นคนทำงานต้นๆหรือสมัยเนี้ยขยายอายุเป็นถึง28 เออแล้วพี่ว่ามีแนวโน้มว่าในอนาคตจะขยายมากกว่านี้นะ
28
ด้วยความที่ว่าอาจจะว่าเป็นการเปิดโอกาสเพราะว่าตอนนี้หลายเวทีก็เปิดโอกาสให้ผู้หญิงที่สมรสแล้วประกวดได้ด้วย
ครับ
บางเวทีก็ประกาศให้LGBTQ หรือสาวทรานส์ประกวดได้ด้วยก็มีอย่างเงี้ยแล้วก็เวลามีคนมาสมัครประกวดปั๊บเนี่ยสาขาอาชีพต่างๆเนี่ยโดยมากจะเป็นนักศึกษาเนาะเป็นนักศึกษาเป็นพนักงานเป็นอะไรทั่วไปแต่เวลาปีไหนที่มีหมอมีแพทย์มาสมัครเนี่ย
ครับ
ตื่นเต้น
มันจะดูแบบ
โอ
โอ้ปีนี้มัน้มีอะไรที่แบบว่าให้เราน่าลุ้นมากยิ่งขึ้น
ใช่มีหมอมีอาชีพอย่างนี้มาประกวดนางงามด้วยเหรอ เพราะว่าหมอกับหมอในอย่างแรกเนี่ยคือต้องเรียนเก่ง
ครับ
พอเรียนเก่งปั๊บเนี่ยคงจะไม่ค่อยสนใจ เรื่องแบบสันทนาการเท่าไหร่เนาะเราจะรู้สึกแบบนั้นแต่ว่าไม่ใช่นะเรามีหมอประกวดเยอะเหมือนกันอ่ะอย่างที่หมอคุงกล่าวไปว่าหมอคนแรกที่
ครับ
เราได้ยินชื่อเขาเป็นเข้ามาประกวดนางงามก็คือ
ครับ อภิสมัยศรีรังสรรค์หมอเบิร์ต
ใช่หมอเบิร์ตประกวดนางสาวไทยในปี 2542 และปีนั้นน่ะไม่ได้มีหมอเดียวด้วยนะ
42 มีหลายหมอใช่ไหมหมอ
มีสองหมอเป็นหมอเหมือนกับเป็นแพทย์หญิงทั้งคู่เลยก็คือมีหมอวาอีกคนหนึ่ง
ครับ
หมอวากับหมอเบิร์ตหมอวาพี่ลืมชื่อจริงเข้าไปแล้วหมอเบิร์ตก็มาสมัครหมอเบิร์ตเนี่ยประวัติเขาเป็นยังไง หมอกรุง
คือต้องบอกนะครับว่าคุณหมอเบิร์ตนะครับอภิสมัยศรีรังสรรค์นางสาวไทยประจำปี 2542 จบการศึกษาปริญญาตรีจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับวุฒิบัตรผู้เชี่ยวชาญสาขาจิตเวชศาสตร์นะครับภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลด้วยนะครับแล้วก็ได้เข้าทำงานที่โรงพยาบาลศรีธัญญานะครับกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็ได้อยู่ฝ่าย จิตแพทย์ทั่วไปคุณผู้ชมนะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้อำนวยการศูนย์จิตรักกรุงเทพโรงพยาบาลกรุงเทพไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเลยนี่พี่ก็เจอเขาในปีนั้นเลยปี 42ได้ถ่ายรูปกัน
ครับ โอ้พี่หนุ่มตอนนั้นแบบหน้าละอ่อนอยู่เลยนะ
ที่ ก็กี่ปีแล้ว
<laughs>
<laughs> ปัจจุบันก็เจอเมื่อสักเดือนที่แล้วเมื่อไม่ถึง2อาทิตย์แล้วพี่ยังเจอหมอเบิร์ตอยู่นะก็ได้คุยกันแล้วก็พี่ว่าเร็วๆนี้เรามีโอกาสที่จะได้เชิญหมอเบิร์ตมานั่งคุยในรายการกับเราด้วยนะ
ครับ มาออกรายการเราเนาะ
ใช่ฮะ
ก็ถือว่าเธอก็เป็นปีที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยเพราะเป็นผู้ครองมงกุฎนางสาวไทย ถ้าย้อนความไปเนี่ยนางสาวไทยเนี่ยจะเป็นหมอคนแรกเลยที่ได้มงกุฎ
หมอคนแรกเลย
อ๋อ
และทำสถิติไว้หรือว่าทำ legend เอาไว้ก็คือว่าเป็นตำนานนางสาวไทยคนสุดท้ายที่ไปจักรวาล
ครับ โอ
เป็นหยุด้ที่หมอเบิร์ตเลยคนสุดท้ายเลยและหลังจากนั้นก็จะเป็น
ครับ
Miss Thailand Universe ของเขา
ก็เป็นยุคของคุณแดง
ใช่
นะครับอ่ะถัดมาคุณผู้ชมนะครับอีกหนึ่งสาวงามนะครับที่เป็นคุณหมอนะครับจากเวทีการประกวดนางสาวไทยก็คือหมอเจี๊ยบลลนาก้องธรณินนะครับนางสาวไทยประจำปี
นะฮะ
2549 จบการศึกษาคณะแพทยศาสตร์บัณฑิตนะครับจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับมหาวิทยาลัยมหิดลแล้วก็จบแพทย์เฉพาะทางนะครับจากภาควิชาเวชศาสตร์ฉุกเฉินนะครับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเช่นเดียวกันครับ คนนี้นะครับนอกจากจะเป็นแพทย์หญิงแล้วนะแล้วก็ได้สานฝันในวัยเด็กของตนเองโดยการก่อตั้งมูลนิธินะครับซึ่งเป็นมูลนิธิที่ดำเนินการด้วย3กิจกรรมหลักนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมีการสอนกู้ชีพพื้นฐานและการใช้เครื่องมือ AED นะครับ2คือฟรีคลินิกนะครับแพทย์เฉพาะทางเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ขาดแคลนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยโครงการช่วยเหลือสัตว์โดยที่มีทีมสัตวแพทย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ก็เป็นนางสาวไทยเพื่อประชาชน
ใช่
จำตอนโควิดได้ไหม
ครับ
โควิดเนี่ยหมอเจี๊ยบเนี่ยเป็นแพทย์ด่านหน้านะ
อืม
ที่จะต้องเผชิญหน้ากับคือก็เป็นแพทย์ผ่าตัดเผชิญหน้ากับคนไข้ที่เป็นโควิดอย่างเงี้ยก็หมอเจี๊ยบเนี่ยใส่ชุด
อืม
PPE แล้วก็ดูแลคนไข้ตลอด
ครับ อืม
เป็นคนที่มีจิตใจเขาเรียกว่าอะไรถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า philanthropist ก็คือเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อกับคนอื่นแล้วก็
อืม
มูลนิธิของเธอเนี่ยชื่อว่า Let's Be Hero Foundation เนาะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกไว้ก็มีกิจกรรม3อย่างอย่างแรกก็คือการสอนกู้ชีพโดยการ
อ่า
พื้นฐานและการใช้เครื่อง AED AED ก็คือเครื่อง
อืม
เครื่องกระตุกหัวใจอ่ะใช่สำหรับคนที่หัวใจเต้นผิดจังหวะอะไรแบบนี้ฮะ
หัวใจ อ๋อ
สองก็คือเป็นฟรีคลินิกแพทย์เฉพาะทางก็เคลื่อนที่ไปรักษาคนทั่วไป3ก็คือ
ครับ
Let's be hero for animal ก็อย่างที่หมอคุงบอกว่าก็เป็นการช่วยเหลือสัตว์
อืม นะครับ
แล้วก็ถ้าใครติดตามเจี๊ยบลลนาใน IG ของชีสนุกมาก
ก็เป็นตำนานเหมือนกันนะนางก็ยังเป็นตำนานอยู่นะ
ตำนานมงหายเหรอ
เออตำนานมงหายตอนนี้ไม่รู้หามงกุฎเจอแล้วยังนะ
<laughs> ไม่รู้เจอยัง แล้วก็ปัจจุบันก็ไม่ได้เป็นรูปลักษณ์แบบนี้แล้วนะ
ใช่หล่อเลย
ปัจจุบันหล่อเลย
เป็นสาวหล่อเลย
แล้วก็ใน IG ก็จะเห็นกับแฟนสาวน้องเดียน้องเดียชื่อแฟนเขาชื่อน้องเดีย
ครับ เขาก็มีหลายตำนานนะพี่หนุ่มหมอเจี๊ยบดาราละครเขาเคยเล่นนะ
น่ารัก นะ เล่นหนังเล่นละครเยอะร้องเพลงคอนเสิร์ตอะไรด้วยแล้วลองปีนี้สวยหมดเลย
เออ ครับ อืม
น้องนิ้นคนที่อยู่ทางรองหนึ่งเนี่ยก็จะตอนนี้เป็นอาจารย์
ครับ
เป็นครูเป็นด็อกเตอร์ด้วยแล้วมั้งเนี่ยส่วนข้างขวาเป็นน้องน้ำตาลพันนภาปราบภัยก็สวยอีกเช่นกันสาวโคราช
อืม อืม ครับ
ปีนั้นก็คือได้3คนสวยหมดเลยทั้ง3คนพี่ไปดูปีนี้จัดประกวดที่ โรงละครอลังการพัทยา
โอ
สวย้งาม
โอ้สวยหมดเลย
ฮะ
นะครับอ่ะถัดมานะครับอีกหนึ่งสาวงามนะครับจากเวทีการประกวดนางสาวไทยนะครับแล้วก็เป็นคุณหมอก็คือหมอบุ๋มนะครับพันประภายงตระกูลนะครับนางสาวไทยประจำปี
อ่ะมา
2551 นะครับปริญญาตรีแพทยศาสตร์บัณฑิตนะครับจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับหลังจากศึกษาแล้วก็จบเข้าทำงานในโรงพยาบาลลำปางเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับ 2555 จากนั้นเนี่ยทำการขอโอนย้ายโรงพยาบาลนะครับนอกเหนือจากทำงานเป็นแพทย์แล้วยังเคยเป็นผู้ประกาศข่าวราชสำนักนะครับของสำนักข่าวไทยทางช่อง 9 นะครับรวมถึงยังเป็นเจ้าของคลินิกเวชกรรมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับแพทย์หญิงพัน ประภานะครับหรือหมอบุ๋มนะครับเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและในปี 2563 นะครับได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ 2563 โดยทำหน้าที่ในการแถลงสถานการณ์ประจำวันทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์เริ่มรายงานสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวของโควิดนะครับแทนนายแพทย์ทวีสินนะครับเริ่มเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมคุณผู้ชมนะครับตอนนั้นเนี่ยเราจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเลยจะออกมาทุกช่วงเลยพูดเรื่องราวเกี่ยวกับโค่วิด
ใช แล้วก็สลับกับหมอเบิร์ตหมอเบิร์ตอภิสมัยจับมือทำคู่กัน
ครับ อืม
กับนายแพทย์วิษณุหมอวิษณุก็หมอบุ๋มก็น่ารักค่ะก็ตอนนั้นอย่างที่เราเล่าไปนะหมอคุงว่าพอมีหมอมาสมัครปั๊บโอก็เป็นที่ฮือฮา
ครับ อืม
ถึงแม้ว่าจะมีหมอมาแล้ว3คนแล้วหมอบุ๋มเป็นคนที่3ถึงการประกวดในปีนั้นก็ยังเป็นที่ฮือฮาอยู่ดีแล้วก็หมอเป็นที่1นะ
อืม อืม
รองอันดับ1พยาบาล
โอ
คนขวาพ้ยาบาลเป็นพยาบาลแล้วก็เป็นพยาบาลที่โด่งดังอยู่ในโลกออนไลน์อยู่พักหนึ่งไงที่เป็นพยาบาลสวย โรงพยาบาลทหารผ่านศึกเพราะคนนี้แหละ
อ๋อ ครับ อื ม
แล้วก็คนซ้ายชื่อน้องเดียแต่เป็นคนละเดียกับแฟนหมอเจี๊ยบนะนี่ก็ชื่อน้องเดียก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิม
อ่า ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะพี่ยังตกไปอีกหนึ่งคนยังมีรองนางสาวไทยเป็นคุณหมออีกหนึ่งคนด้วย
อืม
ก็ชื่อหมออะไรอ่ะกอบหมอเพื่อนกอบกุลยาจึงประเสริฐศรีถ้าใครใช้บริการรถไฟฟ้าบ่อยๆก็จะเห็นหมอเพื่อน
ครับ อ่า
เล่านู่นเล่านี่อยู่ในรถไฟฟ้าอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็โดยสรุปก็นอกจากมี3นางสาวไทยแล้วยังมีอีกหนึ่งรองนางสาวไทยด้วยที่เป็นคุณหมอเป็นแพทย์หญิงค่ะ
ครับ ที่เป็นคุณหมอ นะครับ
ค่ะ
อันนี้นะครับก็คือตำนานของเวทีการประกวดนางสาวไทยนะครับถือว่ามีแพทย์หญิงถึง3คนด้วยกันนะครับแล้วก็รองหนึ่งที่เป็นคุณหมออีก1ท่านด้วยกันนะครับ
ใช่หมอเพื่อนค่ะ
แต่สำหรับช่วงหน้าคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับเราจะมีแขกรับเชิญสุดแสนพิเศษนะครับก็คือผู้เข้าประกวดมิสซิส
อ่า
มาเยี่ยมเยียนในรายการของเรานะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ครับ